เฮ้ย
ได้เวลารวมตัวคอบอล ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะ Olay Power Duo ผสาน niacinamide ให้ผิวดูชุ่มชื้น 24 ชั่วโมง ผิวดูเด้งสดใสตั้งแต่เช้ายาวนาน Olay Power Duo
พวกเขามีการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่รออยู่ ต้องฝ่าฟันทั้งสายลมและสายฝน จากทวีปหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่ง แต่มีห่านตัวหนึ่งที่คิดไม่เหมือนใคร ถ้าจะบินทั้งทีก็เลือกบินสบายกว่าเดิมเลยดีไหม
พ่อครับใกล้ถึงยังครับ
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น